เออป้อนพันไหม ไปเห็ดไหมเห็ดเตรียมให้มา นี่เป็นรางใส่อาหารนะครับ ออกใหม่ ออกใหม่ล่าสุด นี่ 4 5 6เดี๋ยว นี่น้ำ ใส่น้ำเกลือ ตามสูตรเขา ตามสูตรของป้า แน่นอน หลังจากไป ปล่อย เลี้ยงมา แล้วก็อิ่มและนอนเลย เฮ้ เฮ้ นี่ก็จะเป็นการฉีด วัคซีน ทำการฉีดวัคซีนอีกหนึ่ง รอบ ทำวัคซีนปากเท้าเปื่อยครับผม นี่รอพี่มาอยู่ แกมาช่วยจับ การทำวัคซีนก็ไม่ยากครับผม นี่ ให้กินแบบบ้านๆกิน ฮะ กินสไตล์แบบ ลูกทุ่ง ไงไปดู
ลากสายมาด้วยน้ำในโอ่ง
ฮะ ว่า ทำอะไร
ทำกับข้าวค่ะ
อะไรเนี่ยเปิดดู โอ้โห ขาเมียกูนี่เอง
พูดใหม่สิคะ
ขาหมู แม่เห็นไหมแม่ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยให้มึงกินบ่แม่นให้มึงซนเด้อ มันซนเล่นเฉยวะแม่ ที่ลงแดงตาย เอาตั้งแต่นอมือแรงจะลงแดงตาย
ไป
อะไร
ไปเอาคนละครึ่งเอา ขา
นี่เป็นราง จะเอามาใส่อาหาร นี่มันก็มาเล่นเลย แบบซอฟๆอ่ะ ซ้อมไว้ได้ละ กินท่านั่นละ กินท่านั่นแหละ นี่ ที่ใส่น้ำใหม่ อะไร <laughs> ไปเข้าคอกแล้ว เข้าคอกแล้วไปเข้าคอก ไปตามแม่มึงดิ เดี๋ยวทำวัคซีนอีกรอบนึง วันนี้จะเป็นคอกที่แบบ ตัวไหนไม่สบายก็ เอาไว้อย่างนี้ อันนี้เลย กักขังนมเหนียว สองตัวนั้น ไปหากินเล่น ไงครับไงครับ ไง เห็นไหน เป็นไหนเวลาเป็นไหน โอ้เมื่อยปะ เมื่อยปะ ยืนสวยๆ อันนี้ชื่อมาริโอ ตาบอดแต่เกิดมาตาบอด เกิดมาตาบอด ตาข้างเดียวเขาจะเอาไว้เหลือตัวนู่นน่ะ นี่ชนอ่ะ ชน อ่ะดุดเลย อ่ะนั่นเลย เอ้า ดุด ดุดอ่ะ จะลงแดงตาย เทนเด้น้องมือแรง โอเค จบคลิปแค่นี้ละ เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผม จะไปเตรียมยา นี่ให้ดูการเตรียมยา จะเฮ็ดวัคซีนมันแม่ เฮ็ดวัคซีน
ขาลอยขายังไม่ได้จะเรียนค่อยฉีดอีกเดือนนี้ฉีดเดือนนี้เลย
4 เดือน ทุกอย่างมีกำหนด
ฉีดรู้ไรก็โอ้ย
ทุกอย่างวันเวลานี่
เดี๋ยวโทรมามาฉีดรู้เลย
ชุดยาจะทำวัคซีน วันเสาร์ก็จะถ่ายพยาธิ นี่ปากเท้าเปื่อย นะครับ
เดี๋ยว คุณใช้มา
นี่ปากเท้าเปื่อย
ฮะ
นี่ทำปากเท้าเปื่อย
คุณถ่ายวิดีโอ
ฟาร์มไหนที่ นี่ต้องมีอุปกรณ์
ผู้ช่วยมาแล้วเธอ
ครบแม่ผู้ช่วยกำลังรอผู้ช่วย แม่ผู้ช่วยผมมาแล้วครับ
ผู้ช่วยกินนม
ถอนยัง โอ้ยกินนม วันนี้กินนมผิดแผนนะฮะ ผิดแผนนะครับกินนมวันนี้ผิดแผนนะครับ แม่ไหล
นมไปอย่างไง
ผิดแผนนะครับพี่กินนมอ่ะผิดแผนนะ
ทำไมไม่กินสี่
อันนี้เราทำวัคซีนก่อนครับผม
นะครับผมวันนี้เราก็มาทำวัคซีนกันต่อเลยครับผม หลังจากที่ผู้ช่วยผมมาแล้วเสื้อสีชมพูนี่เอง <laughs> เราก็มาทำวัคซีนกัน มาดูการจับของผมครับ ล็อกคอแทงเข่า ล็อกคอแล้วก็ เราจะเอาเชือกผูกเข้ากับตาข่าย ให้ผู้ช่วยจัดการให้เอาอันนี้ก็คือหมอนะครับหมอประจำฟาร์มหมอผีครับหมอผี เราก็จะทำการจับแพะมันจะดิ้นดิ้นหน่อยๆแต่ไม่ใช่แบบทารุณนะครับ แค่น้องเขามันดิ้นเอง แล้วผมก็จะทำ ผมก็ฉีด ปากเท้าเปื่อยใต้ผิวหนังกับ บำรุงครับผม ก็จะทำประมาณนี้ครับ10 ตัว ตัว แพะ4 เดือนผมก็จะทำ ทุกตัว มีอยู่10 กว่าตัว นี่ครับฉีดใต้ผิวหนังด้วย ก็จะทำทุกตัวครับ 6 เดือนทำครั้งครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์